วันนี้พวกเราท่านได้มาประชุมพร้อมกัน เพื่อบำเพ็ญสมาธิ คือศีลพวกเราก็รักษาเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว แต่นี้เรามาประชุมพร้อมกันไหว้พระสวดมนต์เพื่อทำเป็นพิธีศาสนพิธี แต่ไม่ใช่พิธีทำจริงจังนั่นน่ะกราบไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นการพร้อมกันมีความพร้อมสามัคคีสวดพร้อมกัน แต่ถ้าหากว่าไม่มีศาสนพิธีเสียเลยต่างคนต่างทำ ก็มันจะเหินห่างออกไป เพราะนั้นจะมีการสวดพร้อมกันเพื่อสรรเสริญพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ไม่ใช่อย่างอื่นพร้อมกันนี้ต่อไปนี้ก็ จะได้ฟังพระธรรมเทศนาจะเปิดเทปให้ฟัง ที่หลวงตาที่ท่านอบรมสั่งสอนพระเณรประชาชน นานาทัศนะนานาความคิดเห็น แนวทางสำหรับพวกเรา แต่ถึงยังไงก็ตามแต่ถ้าว่าพวกเราไม่ปฏิบัติตามหรือว่าพวกเรา ไม่ทำตาม ถึงครูบาอาจารย์จะแนะนำสั่งสอนขนาดไหนก็เถอะ ก็เหมือนกับกะลาที่มันคว่ำแล้วนะ ก็ไม่สามารถที่จะรับรู้รับทราบได้ แต่ก็พวกเราทุกๆท่าน ก็มาถึงจุดนี้แล้วก็คงจะไม่ถึงขนาดนั้น แต่ถึงยังไงความขี้เกียจขี้ค้านเนี่ย มันก็ต้องมีเป็นบางครั้งบางคราวเพราะกิเลสยังมีอยู่ในหัวใจ มันก็ต้องมี ความขี้เกียจขี้ค้าน แต่ถึงยังไง เรามีความมุ่งมั่นมีความพยายามอยู่ ก็พยายามกีดกันพยายามกลั่นกรองพยายามลากพยายามเข็น ถูไถมันไป ใช้เหตุและผลบังคับมันออกว่าเราขี้เกียจเพราะอะไร เราต้องพิจารณาเอาธรรมะเข้ามา บังคับจิตบังคับใจของพวกเรา เอาเหตุและผลนั่นนะมาบังคับตนเองนั่นจะให้ครูบาอาจารย์บังคับเป็นไปไม่ได้ ครูบาอาจารย์มีแต่เป็นผู้ชี้หนทางเป็นผู้แนะนำเป็นผู้บอกกล่าวเท่านั้น แต่จะให้อาจารย์พานำพาจับมือทุกอย่างพาทำทุกอย่างคงเป็นไปไม่ได้ ในเมื่อครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนว่าปฏิบัติอย่างนี้เดินโยกมอย่างนี้นั่งภาวนาอย่างนี้ กำหนดพิจารณาอย่างนี้ จากนั้นพวกเราก็นำไปประพฤติปฏิบัติ ได้รับผลมากน้อยอย่างไรแค่ไหน มีอุปสรรคอย่างไร ก็พร้อมที่จะมาถามไต่ถามหมู่พวกเพื่อนครูบาอาจารย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหมู่พวกเพื่อนที่ภาวนามาก่อนพวกเราก็มี ก็พร้อมที่จะไต่ถามเรื่องต่างๆได้ถ้าว่าไม่มั่นใจก็ถามครูบาอาจารย์ที่พวกเรามาศึกษา ท่านก็จะให้คำตอบแก่พวกเรา นี่แหละวิธีการปฏิบัติของพระกรรมฐานผ้าป่า จะไปให้สอนทุกวี่ทุกวันสอนเช้าสอนเย็นขึ้นธรรมาสน์ซะก่อนจึงถือว่าสอน มันก็ไม่ได้ ตาเห็นไตร่ตรองพิจารณาเหตุและผล หูได้ยิน ไตร่ตรองพิจารณาเหตุและผล ใจไปสัมผัส เมื่อได้ยินได้ฟังเมื่อได้ประพฤติปฏิบัติไปแล้ว นำมาไตร่ตรอง อ่านหนังสือ ฟังเทศน์ครูบาอาจารย์จากเทปจากหนังสือก็นำมาไตร่ตรองปรับปรุงแก้ไขตนเอง ถ้าเรามีความพยายามมีความมุ่งมั่นมีความ พยายามอยู่เสมอ ไม่วันใดก็วันหนึ่งพวกเราก็จงมีช่องมีทางที่จะออกไปสู่ทางสว่างได้ แต่ถ้าว่าพวกเรามีแต่คอยขี้เกียจทำขี้เกียจทำความภาคความเพียรมีแต่คอยผลอย่างเดียว ไม่ว่าแต่ภพนี้ชาตินี้แหละเกิดมาร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติ ก็คงจะไม่เจอคงจะไม่พบไม่เห็นคงจะไม่สำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาได้ เพราะนั้นธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านให้พยายามทำ พยายามเร่งความภาคเพียร พยายามไตร่ตรองหาเหตุและผล ที่จะให้เกิดสติปัญญาขึ้นในจิตในใจของพวกเรา ที่พวกเราฝึกฝนอยู่ทุกวันนี้ก็เรื่อง ศีลก็เป็นพื้นฐาน ของการอยู่ร่วมกัน ศีลคือรักษากายวาจาให้เรียบร้อย อันนั้นเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ถ้าว่าหมู่พวกเพื่อนองค์ใด ทำผิดทำไม่ถูกพระผู้อยู่ที่มีอายุพรรษาก็ว่ากล่าวตักเตือนด้วยเจตนาดีด้วยความหวังดี ผู้ที่ได้รับได้ฟังจากครูบาอาจารย์ หรือหมู่เพื่อน ก็ให้ไตร่ตรอง พิจารณาตามเหตุและผลที่ได้ยินได้ฟัง ถ้าเราไม่มั่นใจก็ถามว่านี่เกี่ยวกับสิกขาบทไหนอย่างไร เราก็ไปเปิดตำรับตำราค้นคว้าอีกก็ได้ อันนี้แปลว่าผู้มาศึกษา หาความรู้ใส่ตัวเองพยายามปรับปรุง แก้ไขตนเองให้ดีขึ้น ไม่ใช่ว่าบวชเข้ามาแล้วจะดีทีเดียวถึงจะชื่อว่าพระดีก็เถอะ แต่ถ้าว่าการกระทำไม่ไปในทางดีแล้วเมื่อกลับเลวได้เหมือนกัน ชื่อจะดีเท่านั้นแต่ความประพฤติมันเลว วันนั้นพวกเราให้ตั้งอกตั้งใจ เรื่องศีลเป็นพื้นฐานการอยู่ร่วมกัน คือกฎระเบียบ การที่จะเป็นคนดีและคนเลวศีลเป็นเครื่องบ่งบอก ถ้าพวกเราอยู่ในศีลและธรรมอยู่ในศีลแล้ว เป็นพื้นฐานของคุณงามความดี ถ้าศีลเหมือนกับพื้นฐานเป็นรากฐาน ที่เราจะสร้างบ้านสร้างเรือนขึ้นมาก็ต้องมีฐาน ถ้าฐานมั่นคงแข็งแรงเราจะก่ออะไรขึ้นมามันก็แข็งแรงไปด้วยเพราะฐานของเราแข็งแรงคือศีล อันนี้ก็เหมือนกันกายวาจาของเราอยู่ในกรอบ เป็นพระที่ดีเป็นฆราวาสที่ดี อยู่ในศีลธรรม อยากจะภาวนาอย่างไงทำจิตให้สงบอย่างไร ก็เราพยายามทำต่อเติมขึ้นไปเรื่อยๆได้ เพราะฐานของเราดีแล้วแต่ถ้าหากว่าฐานของเราไม่ดีฐานของเรางอนแง่น ฐานของเราไม่ดี เราจะทำให้สมาธิเกิดคือกฎระเบียบ การที่จะเป็นคนดีและคนเลวศีลเป็นเครื่องบ่งบอก ถ้าพวกเราอยู่ในศีลและธรรมเป็นพื้นฐานของคุณงามความดี ถ้าศีลเหมือนกับพื้นฐานเป็นรากฐาน ที่เราจะสร้างบ้านสร้างเรือนขึ้นมาก็ต้องมีฐาน ถ้าฐานมั่นคงแข็งแรง เราจะก่ออะไรขึ้นมามันก็แข็งแรงไปด้วย เพราะฐานของเราแข็งแรงคือศีล อันนี้ก็เหมือนกันกายวาจาของเราเป็น อยู่ในกรอบ เป็นพระที่ดีเป็นฆราวาสที่ดี เพราะอยู่ในศีลธรรม อยากจะภาวนาอย่างไงทำจิตให้สงบอย่างไร ก็เราพยายามทำต่อเติมขึ้นไปเรื่อยๆได้ เพราะฐานของเราดีแล้วแต่ถ้าว่าฐานของเราไม่ดีฐานของเรางอนแง่น ฐานของเราไม่ดี เราจะทำให้สมาธิ ของจิตของใจพิจารณาถึงนี่แหละกายนครเนี่ย ทำให้เราจิตใจของเราลุ่มหลงมัวเมากิเลสมันเกิดจากไหนเกิดจากกายเกิดจากใจนั่นน่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกิดจากกายลุ่มหลงกายว่ากายนี้ กิเลสมันหลงจริงๆนะคิดว่าโอ้ตัวเองจะไม่ตาย จะอยู่ชั่วฟ้าดินสลายนะไม่คิดเลยว่ามันจะตาย พอมาถึงคราวที่จะมาเจอมาพบเจ็บไข้ได้ป่วยเข้าไปแล้วก็หัวเข่าอ่อนนะ วิตกกังวลว่าเหวอ้างว้าง จึงสำนึกสำเนียกได้ว่าข้านี่จะตายจริงๆวะ แต่ถึงจุดนั้นมันเอาไม่ทันแล้ว มันดิ่งลงไปแล้วคว้าไม่ทันแล้ว ต้องเกิดไปด้วยความทุกข์ตรทมทางจิตใจ ตายแบบไม่ยอมรับเพราะนั้นขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เดี๋ยวนี้พยายามฝึกซ้อมไว้เสมอ เห็นคนตายที่ไหนก็ดีเห็นสัตว์ตายที่ไหนก็ดีน้อมเข้ามาหาตัวเองอีกสักวันหนึ่ง ชีวิตของพวกเราก็จะต้อง ตายสลายแน่นอนไปสู่ดินน้ำลมไฟ พิจารณาไว้อยู่เสมอนั่นน่ะถ้าท่านผู้ใดพิจารณาอยู่อย่างนี้ โดยสม่ำเสมอจิตใจของเขาท่านเหล่านั้น เมื่อประสบสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาขึ้นชั่วใดขณะใด ก็จะได้สำเนียกสำนึกได้คล้ายๆว่าปล่อยวางได้ เพราะได้คิดไว้แล้วได้เตรียมไว้แล้ว ได้คิดไว้ก่อนแล้วว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้ จะต้องเป็นอย่างนั้น จะเป็นอย่างอื่นไม่ได้เพราะชีวิตนี้มันจะต้องแตกสลายในที่สุด นี่แหละให้พวกเราพิจารณาเรื่องร่างกายนี่แหละเป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญมาก มันติดกายนครตัวนี้แหละ การเป็นอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่เราฉันอาหาร กินอร่อยอร่อยเข้าไปพอเคี้ยวอาหารเข้าไป มันก็ไปถูกน้ำลาย พอถูกน้ำลายกลืนเข้าไปในลำคอ ถ้าเราคายออกมาแล้วก็เป็นของสกปรกแล้ว ไม่กล้าที่จะเอามาเข้าปากกลืนเข้าไปกินอีกไปได้แล้วขนาดของตัวเองแท้ๆก็แสดงว่าร่างกายของเราเนี่ยเต็มไปด้วยของสกปรก จากนั้นก็เอาเข้าไปในถึงท้องแล้วอ้วกออกมาเนี่ย ยังขยะแขยงอ้วกอาเจียนของตนอีก ทั้งที่ตอนเช้าฉันอร่อยอร่อยพอตกตอนเย็นพรุ่งนี้เช้าถ่ายออกมาแล้ว คนละเรื่องกันเลยทีนี้ แต่ตามไม่จริงก็เป็นอาหารที่อร่อยอร่อยที่ผ่านจากปากของเราเข้าไปนั่นแหละ มุขทวารของเราเข้าไปนั่นแหละ อร่อยอร่อยมากแต่มันออกมาแล้วมันเป็นยังไง สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วตั้งแต่ ถ้าเราใช้ปัญญาใช้การพินิจพิจารณาแล้วเราจะมองเห็นว่าร่างกายสังขารของเราเนี่ย มันเป็นอย่างนั้น ถึงจะทนุถนอมขนาดไหน เลี้ยงดูปูเสือดีขนาดไหน อีกสักวันหนึ่งร่างกายของเราก็จะต้องแตกต้องสลาย เป็นไปตามสภาพของมันแน่นอนเป็นไปอย่างอื่นไม่ได้ นี่แหละคือให้พวกเราพิจารณาทบทวน แต่ละวันแต่ละเวลา อย่าไปหลงอย่าไปมัวเมาอย่าไปประมาท เพราะชีวิตของเราไปทุกนาทีวินาที ไม่ต้องพูดถึงวันเดือนปีแหละ มันกินเวลาไปเรื่อยๆ ผลที่สุดก็หมด ก็แตกสลาย ล้มหายตายจาก อย่างพวกเราเห็นปู่ย่าตายายของพวกเรานั่นน่ะพ่อแม่ของพวกเรานั่นน่ะ ต่อไปก็ไล่เลียงกันลงมาเรื่อยๆมาถึงตัวของเราไม่วันใดก็ต้องวันหนึ่ง นี่แหละให้พิจารณาอย่างนี้เมื่อพิจารณาเห็นอย่างนี้อยู่แล้ว เห็นตามความเป็นจริงอยู่แล้วอนิจจังทุกขังอนัตตาพิจารณาเห็นอยู่แล้ว อย่างที่พูดเมื่อเช้านี่นางปัตตาจาราเห็น ความแก่เห็นความตาย เด็กก็ตายคนกลางก็ตายคนแก่ก็ตายไม่ได้เลือก ท่านก็เกิดเห็นอนิจจังของไม่เที่ยง เมื่อเห็นเกิดอนิจจังของไม่เที่ยงเขาก็เกิดความเบื่อหน่าย เมื่อเกิดความเบื่อหน่ายจิตใจก็คลาย คลายไม่ยึดมั่นถือมั่น ว่าร่างกายนี่มันเป็นอย่างนี้ ถึงจะทนุถนอมจึงจะรักสงวนถึงขนาดไหนก็เถอะมันก็ต้องเป็นอย่างนั้น จากนั้นใจของนางก็หลุดพ้นจากกิเลสไม่ยึดมั่นถือมั่นโดยประการทั้งปวง ปล่อยตามสภาพ ใจก็ส่วนหนึ่งกายก็ส่วนหนึ่ง พิจารณาถึงใจก็ปล่อยใจอีก สิ่งที่จะให้มันยึดมั่นถือมั่น รู้เท่าทันอีก แต่ในจิตใจก็ไม่มีอะไรที่จะมายึดมาเกาะมาเกี่ยวจิตใจบริสุทธิ์หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวง สรุปแล้วก็คือพิจารณา กายตั้งแต่ก่อน กายนี่เป็นของหยาบ เมื่อพิจารณากายแล้วก็พิจารณาใจย้อนมาหาใจใจของเราเน่ะไปลุ่มหลงไปมัวเมาไปติดมัน กายของมันก็ไปตามสภาพของมันเหมือนกับโลกทั้งโลกอย่างนี้แหละเราก็ไปยึดถือว่าเป็นของเรา เราก็เลยเป็นทุกข์ไร่นาเป็นของเราทำมาค้าขายกิจการงานเป็นของเรา สามีภรรยาเป็นของเราบ้านเรือนเป็นของเรา แต่ตามไม่จริงสิ่งเหล่านั้นไม่ได้บอกว่าข้าพเจ้าเป็นของท่านนะร่างกายเป็นของท่านนะ ข้าพเจ้าเป็นร่างกายเป็นของท่านนะ มันร่างกายไม่ได้พูดมีแต่พวกเราไปยึดไปเกาะวิ่งไล่ตาม อนิจจังทุกขังอนัตตาเหล่านั้น สิ่งไม่ใช่ตัวตนเหล่านั้น พอวิ่งไล่ตะคุบไปตะคุบมาผลที่สุดมันก็ไปก็ผิดหวังนะแต่เนี่ย พอไปคุบอนัตตาไม่ใช่ตัวตนของเรา มันก็เป็นทุกข์นะแต่เนี่ยถ้าเรามาย้อนเข้ามาหาตัวของเรามาย้อนเข้ามาหาใจแล้ว มันจะเป็นทุกข์ตลอดไปอ่ะ ถ้าย้อนเข้ามาหาใจพิจารณาทำไม เราจึงไปยึดมั่นถือมั่นแต่ใจของเราแท้ๆมันก็ยังเป็นอนิจจังคิดอย่างหนึ่งแล้วมันปล่อยอย่างหนึ่ง มันยังเห็นอนิจจังอยู่ในจิตในใจตลอดคิดขึ้นมาแล้วก็ดับคิดขึ้นมาแล้วก็ดับคิดขึ้นมาแล้วก็ดับ ถ้าดูชัดๆแล้วใจของเราเนี่ยความคิดของเราใจของเราขณะที่มันคิดมันร้ายกว่าเข็มเย็บผ้าอีกความเร็วของมัน เราจะติดจับเข้าไปดู อันนี้ก็คือตัวอนิจจังเหมือนกันของไม่เที่ยง ไม่เที่ยงกระทั่งใจของมันปล่อยวางกระทั่งใจกระทั่งแนวความคิดทั้งหลายทั้งปวง สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนของเราเป็นอนัตตา เมื่อเราพิจารณาถึงอย่างนั้นสิ่งไหนที่ทนต่อการพิสูจน์มันจะต้องเกิดขึ้นในการพิจารณา มันทนต่อการพิสูจน์มันมี คือของแท้ น้ำกรดราดลงไปเลยโลหะต่างๆมันละลายหมด ถ้าเป็นของแท้เจอทองคำก็ไปราดเท่าไหร่มันก็ไม่ละลาย ของแท้อยู่ได้ ความบริสุทธิ์ผุดผ่องมันอยู่ได้ นั่นนะเมื่อพิจารณาตามความเป็นจริงปล่อยวางเข้าไปแล้ว ความบริสุทธิ์นั่นแหละ เป็นของแท้เหมือนกับน้ำมันมะพร้าวเนี่ย มันเกิดขึ้นจากกะทิมะพร้าวนั่นแหละ แต่พันมันลอยตัวขึ้นมาแล้วมันเป็นอีกส่วนนึงไม่ใช่กะทิมะพร้าว มันเป็นน้ำมันมะพร้าว ใจของเราก็เหมือนกันเมื่อพิจารณาเต็มที่แล้วได้ที่แล้ว ถอนอุปทานความยึดมั่นถือมั่นแล้วมันลอยตัวเหมือนกับน้ำมันมะพร้าวนั่นแหละ เนี่ยเมื่อมันลอยตัวเป็นน้ำมันมะพร้าวจะขยำใส่กิเลสให้มันไปเกิดแก่เจ็บตายมันก็ไปไม่ได้ มันคนละเรื่องกัน นี่แหละการพิจารณาธรรมะปฏิบัติธรรมะ ถึงจุดพอได้ ถึงจุดอิ่มได้ จุดพ้นได้ เกิดความเบื่อหน่ายคลายได้ พวกเราให้ตั้งอกตั้งใจภาวนา ทำความภาคเพียรเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา เดินจงกรมทำยังไงกำหนดภาวนาพุทโธพุทโธให้จิตอยู่กับตัวเอง นั่งสมาธิทำยังไงกำหนดลมหายใจเข้าออก ให้จิตอยู่กับตัวเอง ให้มีสติอยู่กับตัวเอง เมื่อพิจารณาตัวเองนะโดยกำหนดพิจารณาร่างกายของตนเอง พิจารณากายพิจารณาใจในเมื่อพิจารณากายเมื่อพิจารณาใจแล้ว เราให้เห็นตามความเป็นจริงแล้วกายของเราเป็นส่วนหนึ่งใจเป็นส่วนหนึ่ง กายของเราก็ต่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาใจของเราก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเหมือนกันของไม่เที่ยงเหมือนกัน ก็พิจารณาถอนอุปทานการยึดมั่นถือมั่นในจิตในใจ ก็ถึงจุดนั้นล่ะ ถ้าปล่อยวางยึดมั่นแล้วใจของเรามันก็หลุดพ้นจากกิเลสกันอย่างที่ว่านั่นนะน้ำมันมะพร้าวออกจากมะพร้าวนั่นนะจากขุยจากกะทิมะพร้าวนั่นนะ ความบริสุทธิ์ออกมาจากใจที่มีกิเลสนั่นแหละ ไม่ใช่ออกมาจากที่อื่น เมื่อรู้แจ้งเห็นจริงแล้วก็ปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่น จิตใจก็บริสุทธิ์จากราคะโทสะโมหะ ก็จบแล้วตอนนี้พฤติพรหมจรรย์จบแล้ว ก็รู้ได้ตนเองว่าไม่มีเราเกิดเป็นชาติสุดท้ายแล้ว เราไม่เกิดอีกแล้วชาตินี้ก็จะรู้ได้โดยตนเอง นี่แหละการประพฤติปฏิบัติธรรม เราพิจารณาดูซิการเกิดแก่เจ็บตายมันน่าทนทุกข์ทรมานขนาดไหนเกิดมาพบนี้ชาตินี้ขนาดนี้เราก็พอจะรู้ได้แล้วจะให้ได้อย่างใจของเราทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปไม่ได้ กินอิ่มก็เป็นทุกข์หิวก็เป็นทุกข์กระหายก็เป็นทุกข์ การเป็นอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างการอยู่ร่วมกันผลที่สุดความทุกข์จริงๆกับตอนที่ใจจะขาดใจจะตายใกล้จะตายแล้วนะทนทุกข์ทรมานเฒ่าแก่ชราค่ำค้า ร่างกายของเราไม่ไปตามบัญชาที่ใจเราคิด ล้วนแล้วจะเป็นเรื่องทุกข์ทางนั้นเลย หาความสุขไม่ได้ เกิดมาภพนี้ชาตินี้อย่างนั้นชาติหน้าก็เป็นอีกอย่างเก่านั่นแหละไม่มีที่สิ้นสุด อย่างดีเป็นมนุษย์ ถ้าเป็นสัตว์ที่เดรัจฉานเป็นช้างม้าวัวควายหมูหมาเป็ดไก่แล้วก็ ยิ่งเขาเอาไปฆ่าไปแกงอีกต่างหาก จะทนทุกข์ขนาดไหน การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารนี้น่าเบื่อจริงๆพระพุทธเจ้าจึง <laughs> ยกมือบายบายเหมือนกัน <laughs> ลาก่อนนะโลก ยืนลำพัง ที่เมืองเวสาลี ทอดพระเนตรเมืองเวสาลีเป็นครั้งสุดท้าย ทอดอะไร ดูครั้งสุดท้ายอย่างนั้นเราจะไม่มาเกิดในโลกนี้อีกแล้ว พระพุทธเจ้าท่านปฏิบัติประพฤติปฏิบัติพระองค์หลุดพ้นอย่างนั้นแหละไม่มาเกิดอีก มีแต่พวกเราเนี่ยนะ ใครจะเก่งก็จกตากัน มีแต่คนเก่งๆเท่านั้นนะ ผลที่สุดก็มาเวียนว่ายตายเกิดกันอยู่เนี่ยจกตากันนี่นะ ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะนั้นพวกเราทุกๆท่านตั้งอกตั้งใจภาวนา แสวงหาทางพ้นทุกข์ยังไงจึงจะพ้นทุกข์ ทำให้ภพชาติตัวเองสั้นเข้า เท่าไหร่ยิ่งดี ไม่ต้องมาเกิดมาเวียนว่ายตายเกิดอีก เกิดกี่ภพกี่ชาติกี่ร้อยกี่พันชาติทุกข์อย่างนั้นน่ะ เป็นคนจนก็ทุกข์อย่างหนึ่งเป็นคนรวยก็ทุกข์อย่างหนึ่งเป็นมหาเศรษฐีก็ทุกข์อย่างหนึ่งเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ทุกข์อีกแบบหนึ่ง สรุปแล้วมันทุกข์ทั้งหมดอย่างพระพุทธเจ้าพลาเวปัญจขันธาขันธ์ทั้งห้าเป็นพละอันหนักแต่ขนาดขันธ์เป็นพละอันหนักแล้วแบกภาระอย่างอื่นเข้ามาอีก มันจะไม่ทุกข์ได้อย่างไร มันทุกข์เว้นเสียตั้งแต่ไม่พิจารณาเลยมันก็ <laughs> พออยู่ เหมือนกับหมูหมากาไก่นั่นนะเข้าอยู่ในลกในเล้า เขาโยนข้าวให้กินเอาหวานข้าวให้กิน เอาลำให้กินไม่กินไม่คิดไม่อ่าน กินจนตัวโตขึ้นมาได้ขนาดแล้วเขาก็ไป เชือดคอซะ นั่นแหละตอนที่เขาจะไปเชือดคอนั่นแหละชักดิ้นชักงอ ลอง <laughs> ออกจนสุดเสียงผลที่สุดเขาเชือดคอแล้วก็เสียงไม่ออกก็ตายแล้ว อันนี้ของพวกเราก็ลักษณะอย่างนั้น แต่ถ้าพวกเราไม่คิดไม่อ่านก็เหมือนกับหมูตัวหนึ่งนั่นนะ เกิดมาในโลกนี้ก็ไม่คิดไม่อ่านอะไรเลย มีแต่ว่าความสุข ในการอยู่การกินการหลับการนอนการใช้เพลิดเพลินพุทธโลเฮโลกินเหล้าเมายา เสเพนต่างๆ พอกเป็นวันๆพอกกิเลสเป็นวันๆไป แต่พอถึงวันจะตายจริงๆที่นี่แหละเห็นแล้วบัดนี้ความทุกข์มันขนาดไหน พอตายไปแล้วก็หมดทุกข์ละจบไป พอมันช่วงระยะสั้น บางคนก็ถูกรถชนบ้างถูกฆ่าบ้าง ถ้าว่าพวกตายที่ทรมานหน่อยเจ็บไข้ได้ป่วยรู้จักตัวเองว่ามันทุกข์ขนาดไหน พอจะรู้ได้ แต่ถ้าไม่มีธรรมในใจก็ทุรนทุรายละอยากจะให้หายอีก แต่ผู้มีธรรมท่านก็ ร่างกายแต่ก่อนเราก็ลุ่มหลงกับมัน ว่ามันเป็นสวรรค์วิมานว่ามันมีแต่ความสุขกินได้นอนหลับพักผ่อนนอนสบาย การเดินเหินไปไหนก็สะดวกสบายแต่พอมาถึงจุดนี้แล้วโอ้ ร่างกายของเราเนี่ยมันไม่ใช่สวรรค์วิมานหน้านี่มันเป็นกองเพลิงกองไฟทั้งกองหน้านี่ ท่านก็จะพิจารณาเป็นธรรมของท่านทั้งหมดแต่ถ้าว่าผู้มี กิเลสในจิตในใจไม่แล้ว ทำไมจึงจะหายว่างั้นเถอะ มีแต่ดิ้นรนอยากจะหาย แต่มันจะหายได้ยังไงเกิดมาเกิดแก่เจ็บตาย นี่แหละให้พวกเราพิจารณาไว้เสมอเสมอ มันถึงจุดหนึ่งเข้ามาแล้วพวกเราจะไม่ตื่นตัว จะไม่เสียอกตกใจเพราะเราได้พิจารณาไว้รอบคอบแล้ว เราก็จะได้สู้ ได้พิจารณา ปล่อยวาง ในจิตในใจของเราในสถานการณ์ เช่นนั้นหรือวาระสุดท้าย ที่เราจะจากขันนี้ไปนะ ตอนนี้ไปก็ฟังเทศของหลวงตาแล้วก็นั่งสมาธิต่อ